สวัสดีครับสวัสดีครับ ยอดครับ สาธุครับ
เบิ่งดีๆ เฮาท้วงบ่มีพลาดดอก ใครอนุญาตให้เข้ามา
เอาอะไรมาตักบาตรครับวันนี้
ยาบำรุงกำลังค่ะ
ช้างเขาที่ใต้มือแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตามช้างเขา
ครับขอทางหน่อยครับผม อาการไข้แน่ไปครับปูนี่
ยัง
อ๋อ
เบิ่งมือสั่นยอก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  ว่าท้องเสียพร้อมแล้วก็สิว่ามันยากเลย
ตัวเรายิ่งประพฤติเท่าไหร่ยิ่งปฏิบัติเท่าไหร่เรายิ่ง รู้จัก รู้แจ้ง แจ้งในตัวของราคะโทสะโมหะหรือกิเลสเหล่านั้น มากยิ่งขึ้น ยิ่งเผชิญ สภาพของความกดดัน อึดอัด ก็เปรียบเสมือนกับอุปสรรคหรือปัญหา อย่างหนึ่งสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ต้องใช้ชีวิตเข้าแลก จึงจะได้คำว่าอริยสัจธรรมของพระพุทธเจ้า แต่เราก็ยังไม่ละทิ้งแนวทางในการ ใช้วิถีชีวิตทางโลก มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในการที่จะรู้แจ้งในพระอริยสัจบุญก็อยากได้ เงินก็จะเอา นิพพานก็อยากไป ไม่มีใช้ก็ยังกู้เหมือนเดิมกิเลสก็ไม่ทิ้ง แบบนี้ จะไปหาได้ที่ไหน ไม่ยอมสูญเสียอะไรสักอย่างเลย ไม่ง่ายเลย ว่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้ อย่าละทิ้งโอกาสเป็นคนที่ ปลาตายเป็นปลาตายน้ำตื้นไม่ได้ประโยชน์อะไรซึ่งหลายๆคน ไม่เคยทำความเข้าใจ กับความจริงที่ตัวเองต้องเผชิญนะวันและวันคืนและคืนที่ล่วงเลยผ่าน เราใช้ชีวิตโดยการหลอกตัวเราเองก้าวข้ามผ่านวันและคืน โดยปลอบใจตัวเราเองไว้ ว่าคงมีสักวันหนึ่งเรื่องดีๆอย่างนั้นเรื่องดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นแก่เราจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี จนเราหลงลืม ว่าความจริงที่แท้ ที่เราเผชิญหน้าอยู่ในแต่ละวันแต่ละวันคืออะไร ทำเรื่องเดิมๆบ่อยๆซ้ำๆเราพยายามสร้าง รั้วล้อมครอบตัวคุณเองไว้ ไม่มีใครบอกแต่มันเป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง ครูพูดเสมอว่าเราทุกข์เพราะความคาดหวัง เราคาดหวังในชีวิตมากเกินไปเขาให้คาดหวัง 100% คุณคาดหวัง300,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ คิดแบบในหลวง พอเพียง เรารู้ว่าเรามีศักยภาพอยู่เท่าไหร่เราก็เอาแบบเศรษฐกิจพอเพียงแค่นั้นคือเราไม่ได้ทุกข์กับความจริงแท้ที่พระพุทธเจ้าสอน แต่เราทุกข์เพราะสมมุติที่เราถือครองคาดหวัง ไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้น ยอมรับกับกระบวนการที่จะเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจกับสิ่งที่เราเลือก ฉะนั้น เราจึงไม่มีความหวาดกลัว เราไม่จำเป็นต้องปรุงแต่ง เราไม่จำเป็นต้องยึดมั่น หากเป็นสิ่งที่เราเลือกแล้ว อย่ากลัว อย่าปรุงแต่ง อย่ายึดมั่น อย่าคาดหวัง เมื่อไรที่เราเรียนรู้ในการที่จะควบคุม อายตนะให้ได้ อย่าให้มันเปิดมากเกินไป อย่าให้มันเปิดมากเกินไปเราก็จะได้ ชีวิตที่แท้จริงกลับคืนมาชีวิตของเราก็จะมีอิสรภาพ จิตวิญญาณของเราก็จะได้รับอิสรภาพแต่มันเป็นอิสรภาพที่เราจะต้องแสวงหาด้วยตัวของเราเองทุ่มเท ทั้งกายและจิตวิญญาณเพื่อที่จะค้นหาทำความเข้าใจ ปลดแอกพันธนาการที่มีอยู่ในตัวของเรา ขอความ เจริญรุ่งเรือง ความเป็นมหามงคลทั้งหมดทั้งปวงในสากลโลกได้มักบังเกิดผล ร่ำรวยเลิศล้นด้วยเดชแห่งบุญนี้เถิด หน้าตัก19 เมตรที่สกลนคร ครูก็จะทำการอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้3 เดือน ซองทั้งหมดหลังจากอธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอาซองทั้งหมดส่งให้โรงงานเพื่อบด เป็นผงสำหรับสร้างพระได้แจกต่อไป ในนี้ ก็จะมีซอง30 ซองมีพระ30 องค์มีแผ่นทอง30 แผ่นมีหนังสือ1 เล่ม นี่ถือว่าเสด็จในงานนิโรธนะเนี่ย เสด็จในงานนิโรธนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวจะแจกให้พระเณรจะเดินแจกเลย เดินไปแจกถึงที่เลยชุดนิโรธนะเนี่ยนี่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  สันฐานใหญ่นี่ the big size นี่นี่ นี่ไม่มีเห็นไม่มีเห็นไม่มีเห็น รวยไส้เข็บ แล้วไม่ต้องมาบ่นอีก ไม่อย่ามาบ่นว่าไม่มีตังค์ ถวายเลยนะสาธุ เอากล่าวคำถวายท่านใดมาผืนหนึ่งถือไว้ ไหนเมื่อกี้มีใครบ้างเป็นเจ้าของถือไว้ ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
จงรั
จงรับ
บ มหาทานบารมี
มหาทานบารมี
สำเร็จมา
ใจสำเร็จมรรค
เกิดผล
บังเกิดผล
ร่ำรวยเลิศล้นแห่งบุญนี้เถิด
ด้วยเดช ธุ อนุโมทา มิ
ร่วมบุญกันอนุโมทนาบุญกันด้วยกันสาธุ มายกมาถวายยกมาถวาย ส่งใจมานะคนอยู่ไกลส่งใจมานะจ๊ะ
สาธุ
ส่งใจมา สา
ธุ
มาจากที่พระธาตุพนมเขาว่าวัดเราเห็นไหมจำลองพระธาตุพนมเห็นไหม มา เอาพระเขาต้องหลายองค์หญิงเขาหลาย เวียนไม่ได้นะ เวียนไม่ได้นะไม่มีอีกแล้วหมวก ใครจะกลับกราบเลยนะใครจะกลับกราบเลย ไม่ต้องมาลาให้เห็นหน้าก็ได้เดี๋ยวจะคิดถึง สาธุ ไปโชคดีมีให้เด้อ ไปแค่ได้เมื่อ เก่ง อ้าว ซึ่งคนเก่ง หัวมาหัวมา อ้าวหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจะไล่บันเสเยสัพพะทานังสัพพะลาภังพันตุเมละขันตุสุลขันตุอิติโสวิเศษเสตังสุวาปีนามาอุอามานามานาอุอามานามานาอุอ้าวร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ทุกคนเลย